สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่สถานีรถไฟบ้านส้อง อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ สถานีแห่งนี้นะคะ เป็นสถานีหลักอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่รถไฟจอดกันเป็น เกือบเกือบทุกขบวนเลยค่ะ เพราะว่า มีประชาชนนะคะมาใช้บริการของสถานีรถไฟแห่งนี้เป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่านอกจากจะเป็นสถานีรถไฟที่ ขึ้น ขาขึ้นขาล่องไปกรุงเทพแล้วนะคะ ทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะ ไม่ว่าเป็นกระบี่ภูเก็ตพังงานะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาลงที่สถานีรถไฟแห่งนี้นะคะ เพื่อที่จะไปฝั่งอันดามันกันค่ะ นอกจากนั้นนะคะ สถานีรถไฟบ้านส้องของเรานะคะ ยังมีเป็นสถานีที่มีพืชผักสวยงามด้วยค่ะ นอกจากมีต้นไม้ที่เราเห็นนะคะ ดอกดาวเรืองแล้วก็วิวทิวทัศน์ของภูเขาที่นี่นะคะ ในทางทิศตะวันออกแล้วนะคะ จะเห็นว่า มีผักที่ทางสถานีนะคะ เขาจะเรียกว่าซุ้มสวยนะคะ ซุ้มสวยงาม พืชผักกินได้นะคะ เราจะเห็นว่าในบริเวณนู้นเขาจะปลูก ต้นออดิบนะคะ หรือว่าต้นคูน ต้นทูนอะไรเนี้ยค่ะ นอกจากนั้นเขามีต้นนี้ค่ะ โคเล่โอเล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จำชื่อไม่ค่อยได้นะคะ แต่สวยมากนะคะ คล้ายๆคล้ายๆผักคะน้าค่ะ เขาจะตั้งเป็นซุ้มๆนะคะ เป็นซุ้มนะคะ ตั้งซุ้มตรงนี้ค่ะ ตรงบริเวณที่ประชาชนมารับบริการกันนะคะ อย่างตรงนี้เราจะเห็นว่า มีต้นผัก เนี่ยค่ะ มีต้นผักกาดนะคะ ต้นผักกาด นอกจากต้นผักกาดแล้วนะคะ บริเวณที่ ผู้โดยสารนะคะ มารับบริการ ในบริเวณนี้ นะคะ เรามาดูช่องที่เขาขายตั๋วนะคะ นี่คือ ที่ที่ผู้โดยสารมานั่งรอซื้อตั๋ว กำหนด ตารางกำหนดเวลารถขาขึ้น แล้วก็ จะเป็นรถขาล่องนะคะ เป็นสายใต้นะคะ นี่เป็นช่องจำหน่ายตั๋ว แล้วยังมีพืชผักสวยงามประดับไว้อีกนะคะ ด้านหลังจะเป็นต้นมะขาม ต้นมะขามใหญ่นะคะ ที่เขาตัดแต่งนะคะ มีฝัก มีดอก มีอะไรให้เก็บกินกันทั้งปี ชาวบ้านสามารถมาเก็บ ยอดไปแกงไปอะไรยังได้นะคะ นอกจากนั้นบริเวณด้าน ด้านหลังของสถานีนะคะ ก็จะเป็นตลาดบ้านส้องค่ะ ตลาดบ้านส้องนี้นะคะ ก็จะเป็นตลาดอีกแห่งหนึ่งที่มีความคึกคัก เป็นตลาดที่มีมาตั้งแต่สมัยอดีตเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามีต้นดาวเรืองนะคะ ดาวเรืองดอกสวยนะคะ ดาวเรืองดอกสีเหลืองสวยงาม แล้วก็มานี่ดอกสีเข้มๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เป็นศาลาพักของผู้โดยสารนะคะ รอรถไฟค่ะ หลังจากนั้นเราจะเห็นว่า มีต้นแคนะคะ ต้นผักต่างๆนี่ค่ะ ที่ทางสถานีได้ปลูกไว้นะคะ ก็ถือว่าเป็นสถานีอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่ใช้พื้นที่ ของสถานีรถไฟได้อย่างคุ้มค่าจริงๆค่ะ